Yeah, A-DxmNs, yes sir, yeah. ฉันเพ้อไปฝันถึงเธออีกแล้ว ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว ทั้งทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าวันนี้ไม่มีเธออีกแล้ว เป็นอีกวันที่ฉันต้อง sad นั่งน้ำตาซึมใน bed เปิดดูรูปเก่าในเฟซเห็นรูปเราที่ฉันเคยแท้ฉันเพ้อไปฝันถึงเธออีกแล้ว ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว ทั้งทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าวันนี้ไม่มีเธออีกแล้ว เป็นอีกวันที่ฉันต้อง sad นั่งน้ำตาซึมใน bed เปิดดูรูปเก่าในเฟซเห็นรูปเราที่ฉันเคยแท้เบื่อตัวเองที่คิดถึงเธอเพ้อถึงเธออยู่ทุกวัน เป็นอีกครั้งที่ฝันถึงเธอแค่เห็นเธอในความฝัน ยิ้มเธอสวยตาเธอหวานเหมือนนางงามจักรวาลมันก็แค่ฝันเท่านั้นที่ผมเจอเพราะความจริงเธอโคตรไกลผลดอกไม้แล้วก็หัวใจเอาใส่เข้าไปให้เต็มกระเป๋า เอาจริงผมยังลืมไม่ได้ตั้งแต่วันนั้นเธอไปกับเขา ผมเข้าใจและพร้อมยินดี ให้ผมคนนี้อยู่กับเงา ปล่อยให้ผมจมไปกับฝันแม้ตื่นขึ้นมาจะต้องฉันเพ้อไปฝันถึงเธออีกแล้ว ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว ทั้งทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าวันนี้ไม่มีเธออีกแล้ว เป็นอีกวันที่ฉันต้อง sad นั่งน้ำตาซึมใน bed เปิดดูรูปเก่าในเฟซเห็นรูปเราที่ฉันเคยแท้ฉันเพ้อไปฝันถึงเธออีกแล้ว ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว ทั้งทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าวันนี้ไม่มีเธออีกแล้ว เป็นอีกวันที่ฉันต้อง sad นั่งน้ำตาซึมใน bed เปิดดูรูปเก่าในเฟซเห็นรูปเราที่ฉันเคยแท้มันเป็นเพราะความคิดถึงหรือเป็นเพราะผมยังลืมเธอไม่ได้ ก็ไม่ได้ง่ายที่ผมจะลืมไม่สามารถลืมเธอให้ตาย จุดบุหรี่ดูดก่อนสาย ทบทวนฝันที่มันคล้ายๆคล้ายว่าเธอเคยพูดเอาไว้ว่าเราจะไปด้วยกันสุดท้าย เธอก็หายออกไปจากกัน ทิ้งผมไว้อยู่กับความหวัง สุดท้ายบ่อน้ำตาผมพัง ปล่อยให้มันไหลออกช้าๆ ใจก็รู้เธอไม่กลับมา แต่ว่าผมยังตั้งตารอ ขอแค่ได้เจอเธอสักครั้งแม้ในความฝันแค่นั้นก็พอ เธอเคยสอนให้รู้จักรัก เคยสอนฉันให้รู้จักออม เราเคยอยู่ด้วยกันสักพัก แล้วก็จากกันไปตลอด คนที่จมปักก็คือฉัน ยังไม่ยอมถอนตัวจากกรอบ ผมอยากบอกให้ฟังชัดๆว่าผมยังรักเธอมาตลอด มันคงดีถ้าเวลาที่ผม down มีเธอเข้ามากอด ในเมื่อก่อนเวลาผมตันมีเธอคนเดียวเป็นคนส่อง ตอนผมแย่มีแค่เธอปลอบ อย่าไปแค่มีแค่เธอบอก เธอไม่เคยจะสนว่าผมจะจน เธอไม่เคยจะสนคนมอง เธอจากไปตั้งแต่ 16 ตอนนี้ผมอายุ 20 ผ่านมาแล้ว 4 ปีเต็มๆ มันยังชัดเจนภาพในอดีต ความในใจเอาใส่ใน beat อยากให้เธอมาอยู่ตรงนี้ อยากจะทักก็ไม่มีสิทธิ์ เธอมีคนใหม่ผมคงต้องหลีก ก็เหมือนเดิมในทุกๆวันตอนนี้ผมทำงานประจำ เธอได้เจอกับชายในฝันแต่ถ้าเป็นผมคงดีกว่ามั้ง เธอไม่ขออะไรสักนิด เธอไม่เคยมีเพื่อนสนิท ขอแค่ผมอยู่ในวันสำคัญแต่ผมไม่เคยหยุดเลยฉันเพ้อไปฝันถึงเธออีกแล้วฉันคิดถึงเธออีกแล้วทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าวันนี้ไม่มีเธออีกแล้วเป็นอีกวันที่ฉันต้อง sad นั่งน้ำตาซึมใน bed เปิดดูรูปเก่าในเฟซเห็นรูปเราที่ฉันเคยแท้ฉันเพ้อไปฝันถึงเธออีกแล้วฉันคิดถึงเธออีกแล้วทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าวันนี้ไม่มีเธออีกแล้วเป็นอีกวันที่ฉันต้อง sad นั่งน้ำตาซึมใน bed เปิดดูรูปเก่าในเฟซเห็นรูปเราที่ฉันเคยแท้